กวกกวเปเออ อโกเอกกกกกกปกปปะเอโออุกป
ใบงาน
ปะก
วิชา
ปะก
การงาน
กะก
อาชีพ
กะอืม
คำ
อืม
ชี้แจง
กก
หนึ่ง
ห
นักเรียน
กก
เขียนบอก
กป
วิ
ป
ธีการ
กก
ใช้
ก
และ
ก
การ
ก
ดูแล
ก
อุ
ป
ปกรณ์
ปะก
ในการ
กก
ทำงาน
กป
บ้าน
ป
ที่
ก
ถูกต้อง
กก
อุ
ป
ปกรณ์
ปะก
ข้อหนึ่ง
กเอ
ไม้กวาด
ปะปะ
ดอกหญ้า
กก
ลัก
ก
ษณะ
กก
การ
ก
ใช้งาน
กก
สำหรับ
กก
กวาดฝุ่น
ปะปุ
ละออง
กะโค
หรือ
โค
เศษ
จ
ขยะ
กะก
ชิ้น
ก
เล็ก
กะกะ
ๆบนพื้น
โกเอ
ที่แห้ง
กะก
เช่น
กะ
พื้นไม้
ปะปะ
ธรร
จำ
มดา
ปะก
พื้น
เป
ปาเก้
ปะก
พื้น
เป
ซีเมนต์
กะปะ
เรียบเรียบ
กะปะ
พื้น
เป
หินอ่อน
กะโก
หิน
ก
ขัด
กะ
กระ
กะ
เบื้อง
ปะ
หรือ
ก
ฝา
ปะ
ผนัง
กะกะ
เรียบเรียบ
กะกะ
เป็นต้น
กะโก
วิ
เป
ธีการ
กะกะ
ดูแล
โกกะ
หลัง
กะ
การ
กะ
ใช้งาน
กะกะ
ควรเก็บ
ปะกะ
โดย
โก
เจาะรู
กอู
ที่
เฮ
ปลายด้าม
ปะกะ
แล้ว
กะ
แขวนไว้
ปะปะ
ข้อสอง
กะกะ
ไม้กวาด
ปะปะ
หยากไย่
กะกะ
ลัก
กะ
ษณะ
กะกะ
การ
กะ
ใช้งาน
กะกะ
สำหรับ
กะกะ
กวาด
ปะ
หยากไย่
กะกะ
บน
โป
เพดาน
กะกะ
วิ
เอ
ธีการ
กก
ดูแล
กุก
หลัง
ก
การ
ก
ใช้งาน
กก
ควร
ว
กำจัด
กก
หยากไย่
กก
ออกจาก
กก
ไม้กวาด
กก
ให้หมด
อะโป
แล้ว
ก
นำไป
กป
เก็บ
ก
โดยวาง
โอป
ด้าม
ก
ลง
โอ
ตั้ง
ก
พิงกับ
เอก
ฝา
ป
ผนัง
ปก
ข้อสาม
กก
ไม้
เอ
ถูพื้น
โกก
ลัก
ก
ษณะ
กก
การ
ก
ใช้งาน
กก
สำหรับ
กก
กวาดถู
ปอู
พื้น
เป
ที่กว้างกว้าง
ปปป
ไม่มี
ปป
ซอกมุม
ปป
วิธี
กก
การ
ก
ดูแล
กก
หลัง
ก
การ
ก
ใช้งาน
กก
ชนิด
กก
ถูเปียก
ปป
เมื่อ
ป
ใช้เสร็จ
กก
ควร
ว
ซัก
ก
หรือ
ก
ล้างน้ำ
กก
ให้
อ
สะอาด
กกกปเอก。